ครับก็มาชมผลงานวันนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็ที่เราเพิ่งเจียกันไปเมื่อกี้นะครับเป็นงานเรียนเหลี่ยมเพชรนะครับ เนี่ย ข้าง นะครับ ล่าง วิธีทำแกนกลางใสก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับ นี่นะ มาดูอีกองค์หนึ่ง นี่ก็เหลี่ยมเพชรทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นสดชื่นนะครับ เดินน้ำยาก็ท่ามกลางสายฝนกันเลยทีเดียวนะครับ ฝนตกทั้งวันชุ่มฉ่ำตั้งแต่เช้า เป็นความโชคดีมากๆเลยนะครับ ร้อนมาหลายวันนะฮะ นี่พระแม่ธรณีบีบมวยผมชุ่มฉ่ำกัน ทั่วหน้าเลยนะครับ อันนี้งานเลน ไม่ได้แทงเหลี่ยมเพชรนะครับเป็นงานเลนนูนนะฮะ นี่ องค์นี้นะครับ โอ้ผมชอบองค์นี้มากเลยนะครับการล็อกแกนยากมากเลยนะครับเขาเป็นพระเนื้อเงินแล้วก็จุดล็อก2จุดตรงนี้เองนะครับ เนี่ยล็อกแกนยากมากแต่ชอบการสร้างของเขานะฮะดูสิ เห็นไหมครับ พระสังกัจจายนะ ครับดูพุงยื่นนะครับ เป็นการสอนธรรมะหลายๆอย่างนะครับ นี่เป็นการสอนธรรมะหลายๆอย่างเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับนี่ พระนะครับพระลูกค้าสวยงามมากเลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ